ดีค่ะ
น้ำแบบ
ปู่มาเล่นกับมังกรทุกวันเลย ปู่มังกร
ให้คันเหรอ
อืม อืม เอาอีกไหม
เอาน้ำถาม
เออ เอาขาม
เอาขาง
อร่อยไหม อร่อย มะขาม
ก็ขัง
อืม มะขามกวน มะขามกวนย่าแหม่มใช่ไหม
กังพวงแม่แม่
ย่าแหม่ม
แม่แม่
ใช่
ก็
ติ๊บเข่า
ขอ
อืม ก่อนกินข้าวเหนียว มังกรต้องกินข้าวเหนียว
ข้าว
อืม
ข้าวเหนียว
ใช่ มังกรกินข้าวเหนียว เล่นกับปู่ด้วย ปู่มาเล่นด้วย ทุกวัน มาเด้อพี่น้องมากินมะขามกวนน้ำมังกร อืม โอ้โห ย่าหม่อม ย่าแหม่มทำมะขามกวนอร่อยมากเนาะ
ข้าว
อืม
ก็ อืม
คันนะ
อืม เขาคันตรงนั้น เขาคันตรงนั้น
คันอะไรนะ
เขาคันตรงนี้ มังกรใส่กางเกงไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ ใส่แต่กางเกงในเหรอ ใส่กางเกงในค่ะ
ฮะ
<laughs> มันบอกว่าใส่กางเกงในค่ะนะ พูดใหม่ดิ อืม กางเกงในค่ะ อะไรวะ ผู้หญิงว่าชายวะเนี่ย
ไหนดูที่ขาดหรือเปล่าไหน
อ่า
เนี่ย
น่ะ มาเด้อพี่น้องมาเด้อ อ้ำ <laughs> มะขามกวน
การพวงให้มัน
เออย่าแหม่มพูดดังๆเออ
ให้มันมาไม่ให้ค่ะ
เออย่าแหม่มเอามาให้ ย่าแหม่มเอามาจากอุดรหรือเปล่า
เออ
เออย่าแหม่มเอามาจากอุดร ไม่รู้ใครทำมังกรอร่อยมากเลย
ให้มันมาไม่ซื้อก่อน
อุดร
กบให้
ฮะ
กบให้
ฮะเกือบใครไม่รู้เกือบ เกือบน้าไอ
แม่
เกือบแม่เหรอไม่ใช่
ถั่วข้อ ตัวไปน้อง
ฮะ
ถั่วไข่ ถั่ว
ข้าวเจ้าคงไม่ค่อยกินนะมั้งกินแต่ข้าวเหนียวมั้ง
กินข้าวเจ้าก็กิน
นะ นะ
เออข้าวสวยก็กิน
นะ
อืม
กินได้สองอย่างเลยเหรอ
เออกินได้สองอย่าง
อืมฝึกไว้เหรอ
ฮะเออ เออคนไทยลูกข้าวเหนียวไง
ลูกข้าวเหนียว
คนไทยลูกข้าวเหนียว พ่อคนไทยแม่ข้าวเหนียว
กินเชียง
ใช่ไหม คุณเชียง
กินอะไรเลย
คุณเชียงก็อร่อยอ่ะ อืมคุณเชียงก็อร่อย มะขามก็อร่อย
<laughs> ข้าวเหนียวแล้ว
<laughs> คุณเชียงก็อร่อยมะขามก็อร่อยอร่อยหมดทุกอย่าง
นะ
อืม โอ้ยแล้วก็หัว หัวขุบลงนี่เนาะ
อ่ะ เริ่มกัน
อืม จ้ะอืม
กินข้าวเหนียว
นี่นี่เอาอีกไหม เอาอีกไหม เคี้ยวก่อนดิลูกเคี้ยวก่อน อืมเคี้ยวก่อนเคี้ยวให้มันหมดก่อนเคี้ยวแล้วก็กลืนเคี้ยวแหลกๆ เอา <laughs>
เนี่ย อะไร
อ๋อ
เนี่ย
อันนี้โทรศัพท์ไงโทรศัพท์
หืม
โทรศัพท์อืม
หืม
อืม
บอก
สวัสดีก่อนดิสวัสดีครับสวัสดีครับไป
น้ำตาขาด
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีครับก่อน เอิ้นไหมเอิ้นมาเด้อพี่น้องตัว
ไม่ได้พี่น้อง
มากินข้าวน้ำมังกรแตกพอดีโทรศัพท์แม่จะเหลือไหมเนี่ยอืม
อืม
คันว่าบ่ายเลยเป็นจังซั่นล่ะลูกข่อยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าลูกอย่าพึ่งเออ
ขยันคือไหนอ่ะ
อืมดูเห็นไหมเห็นปู่ไหมเห็นปู่ไหม
คุณปู่
เออเห็นปู่ไหม
ไอ้ปู่
อืม ปู่มังกรนะเนี่ยเห็นปู่มังกรไหมอ่า
ไอ้ปู่มาก่อน
เออ
ปู่มาก่อน
อันนี้ปู่มังกร
<laughs>
อืมก็อยู่นะ
อืมมังกรก็อยู่นี่แหละ
ก็อยู่
อืม
มันก็หนา
อยู่นี่มังกรอยู่นี่
มันก็มาล้างมือ
อิ่มแล้วเหรอ
ยัง
อิ่มไหมยัง
ยัง
ไม่อิ่ม
ยังไม่อิ่มอันนี้รถใครเนี่ย
มันก็หนูนะครับ
เออรถน้ำเหนือ
รู้รู้ก่อน
รถมังกรรถน้ำเหนือ
รู้รู้มาก่อน
รถมังกรเหรอโอ้โห
เอ้ย
ทำไม
วันหนึ่งวัน
อ่าแล้วก็ค่ำแล้วก็เที่ยง
ฮะ
วันหนึ่งวันหนึ่งแล้วก็ค่ำเดี๋ยวก็เที่ยงใช่ไหมอ่า
กินข้าวเหนียว
มังกรที่กินข้าวเหนียวเอาเถอะดิเอาอีกไหมลูก
แล้วมันก็เขียว
เออ
ไปไป
อืม
ปูกับหลานหน่อยอืมเบิดแล้วบ่ลูก
โอ้ไม่เห็นโอ้โอ้
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาขามก่อน
เราออกมา
เอ้าเดี๋ยวอืม
กินได้หลายคำไหม
ใช่
ฮะ
มันกินเก่งถ้ากินมะขาม อืมเอ้าจะเอาไปยังน่ะอืม
เอา
จะไปยังเก้าอี้น่ะมันหนักเลยลูก
เอาไป
เอามานั่งเหรอเอามานั่ง
เอามันนั่ง
เอามาก่อนจะเอามานั่งเอานั่งสั่นเออ นั่งใกล้ๆปู่นี่บ่ลูก
พูด
เออ นั่งใกล้ๆปู่ อืมมาเด้อพี่น้อง
กินได้หลายคำอ่ะ
มาเด้อพี่น้องมากินมาเสียมบักขามน้ำมังกรน่ะตัว
มาขอมาขอแต่
อ่าอร่อยไหม
ขอมาขอ
ของใคร มะขามของใคร
อืม
<laughs> มะขามของใครครับ หืม
เอาละ
ของของใครมะขามเนี่ยของใคร ใคร
ขอขอมาก่อน
ใครเอามาให้
เอาให้มาก่อน
โอ้ย่าแหม่มเอามาให้มังกร ขอบคุณหลายๆเด้อหั่นดิ
ไปคุณได้แล้ว
เออย่าแหม่มครับหั่นดิ
อืมครับ
เออ ซ้ำนี่แหละพี่น้อง เอาสวัสดีก่อนสวัสดีพี่น้องก่อน สวัสดีพี่น้องก่อนลูก เร็วๆสวัสดีพี่น้องก่อน เดี๋ยวสวัสดีพี่น้องก่อน เร็วๆ สวัสดีครับ
ดูนิยายเหรอ
หืม
ดูนิยายเหรอ
ถ่ายคลิป เออปู่จะกลับนานปู่จะกลับแล้ว
กลับแล้ว ไปแล้ว
บายบายปู่เลย
นั่งนานแล้วปวดหลัง
อืม บายบายปู่เลย นะนั่นปู่เป็นอะไร มังกรปู่เป็นอะไร ปู่เป็นอะไรเมื่อกี้เนี่ย
กด
ตด <laughs> ปู่ตด มาบายบายก่อน เออ เดี๋ยวมาใหม่เนอะไหน เออ เอาสวัสดีก่อนมังกรก็สวัสดีก่อน สวัสดีครับอืม